ก้องฟ้านะครับบนฐาน
โอ้ หมู่บ้านก็จะไปขอให้หมอเลยบ่
แต่บ่ผ่านนี่โควิดบ่ไป
ครับ
บั้งนี้
พอมันที่สุด ไอ้ดอมกระปอมดับเอ๊ะ ถูกบละบางเดียวหมู่บ้านเลย400
บ่เคยแบกบั้งไฟเข้าฐานก็ได้แบกแล้ว
ย่างขาลง หมู่บ้านเป็นอย่างไฟลูกสมาวัน นี่
ครับโตโต้นะครับโตโต้มาเอา
เรียบร้อยแล้วก็อนุมัติเลย รออนุมัติจากช่างส่งสัญญาณด้วย เรียบร้อยแล้วในกล้องส่งสัญญาณแล้วขึ้นสูงสูง ลงซาซาทำคะแนนได้หลายๆผลงานจบ โชคดี
3 2 1 ไป
ก้องฟ้าครับ
นะมาขึ้นดีกันเนี่ย ประเภทลำโต ก้องฟ้า
ตะกี้แต่ก่อนกับเขาละ
เยอะมากๆนะครับที่เขาการเดินทาง
ที่นี่เลย
ที่นี่เลย
เขาจะกลับมาหรือเปล่าดูดี
วันนี้คุณทำได้ไหมนะครับ
มาเร็ว
400ผ่านหรือไม่นะครับ
เดี๋ยวรอ
นะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับก้องฟ้า
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
ไฟเปิดเลยนะครับ
พยานสี่
ทำไมก็ได้กดติดตามนะครับ
กับตา1,000%มาเทียบนะครับ
260ผ่านไป
70ผ่าน
เบาครับเบา ประมาณเมฆดำก้อนใหญ่นะครับ ได้เลย
60ผ่าน
ว่าได้หลายเกือบไป10โอ้ขาด400อยู่ประมาณ10วิว่ะเป็นบ่ ครับในตามที่เพิ่งในตำแหน่งนี้นะครับ70ผ่านไปครับ ประมาณนะครับโดยประมาณเลยนะครับ แน่นอน กระทบ กลุ่มปลาดอนไปนะครับ ตามลงมา เติง395
300
395 คะแนน
395นะครับ
ได้ยินว่ารถมันห้องแล้วผ่านผ่านผ่านอยู่
นะครับ ดอมนับดาวนะครับ
ขอบคุณลูกไส้ทางหน้าฐานน้ำท่อม
ในนามโควิดบุกฟ้านะครับอยู่3 อันตราย
แก่เหงื่อแตก ได้30ผ่านไป ชัดเจนตลอดนะครับสบายใจในการชม
ไป ครับพี่น้องครับแฟนพันธุ์แท้นะครับท่านอาจจะเรียนประท่านพอโตเลขมันเปลี่ยนไป ปล่อยออกเลยนะครับ นะ ปล่อยจะวากันนะครับพอโตเลขมันเปลี่ยนไป นะ ทางช่างเพิ่นก็บอกว่าปล่อยเลยก็ปล่อยนะ การวางหางเลย
ดอมนับดาวนะครับ
บ่โจมบ่โจมหางดี
หางดีนะครับมั่งได้โปรดติดตามนะครับ
เอา
คอยโยกคอยขึ้นตัวเบาๆนะครับ ดอมนับดาวนะครับหรือโควิดเบิกฟ้านะครับ
โอ้ครับ
มาดูกันไปนะครับ
140ผ่าน
240พันไปครับ
เขาหลังเมฆ
โอ้ โควิดมันปิดค่ายแล้วนะครับปิดบอกแบบว่านเฮ้ยเลย มีแต่ดอมกับบอมดับนะครับ ดอมนับดาว ส่วนโควิดมันเศร้าแล้วนะครับ
ได้ยินมาแล้วไปยังหมู
จักบาท ยังไม่ทันออกเลย
300ผ่าน
มาแล้ว คอยโยกคอยหมุนลดละดับลงมาเรื่อยๆ
ใกล้มากเลย
ครับผมพี่ของที่ไม่สายพิมพ์คุยเรื่องราคาเรื่องตัวเลขนะครับผมก็ติดเองเหมือน
ไอ้เนาะ
20 40มีให้100,000 บาท มา
คอยโยกคอยหมุนลดลงมาเรื่อยๆ หาเสียงนะครับโอ้ย โอ้ยดอมเลย แย่ลงมาตรงๆเลย
ผ่านแล้วหางเสียบนะครับ
โอ้ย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 โอ้
เสียบจังหวะสุดท้าย
ย ตึ๊บ360
360นะครับพี่น้องหางเสียบจังหวะสุดท้ายนะครับ360
โอ้ยสนามก็เสียไปแพ้ที่ร้อย สายพินครับ